สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ทุกท่านเด้อ ที่เคารพและฮักแพง มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ป๊าด หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว มาพ้อเห็ดปวกพี่น้อง ทั้งจูมทั้งบาน พี่ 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 ทั้งจูมทั้งบานพี่น้อง พี่ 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 หมานแล้ว หมานแล้ว ป๊าด เจอเผือกอยู่พุ้น พุ้น พุ้น เจอเผือกอยู่พี่น้อง ป๊าดโต เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บก่อน เก็บก่อน คนสิมาเห็น เก็บก่อนเด้อ เก็บก่อนเด้อ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ โพดโพพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย บาน เด้ เด้ แต่พอแกงแล้ว พอแกงแล้วพี่น้อง หมานแล้ว หมานแล้ว เลาะไปนำกันดีพี่น้อง บ่อยากเชื่อสายตาพี่น้อง มันหยังอันนี้พี่น้อง แปนๆเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ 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 แปนเอิดเติด ปาด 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 ข้างในพุ้น ปาด หมาน หมานพี่น้อง เดินแปนๆเลยเด้อ สิให้เบิ่ง นะ นะ แปนเอิดเติดเลย แม่นหยังเหลียวมา เพราะว่าเจือกเผือกอยู่ โอ้ย บ่อยากเชื่อ บ่อยากเชื่อ บ่อยากเชื่ออันนี้ เก็บภาพให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง บ่อยากเชื่อสายตาเจ้าของ โพดโพ โพดโพ เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน เก็บก่อน จิ้มก่อน เดี๋ยวเขาเจ้ามาเห็น มาคนเดียวกับหมานพี่น้องเอ้ย บาดสิหมานบ่ได้ยาก เป็นแป้นกับหมานเลย หมาน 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 หมานพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สงสัยรอบสองนี่น้องคิดสิมานำอยู่ แต่ตาย่านบ่ได้เลย บ่ได้ปลุกเพิ่น มาแต่เช้าๆ คันแบบนี้น้องคิดก็สั่น โตสั่นบึนๆ ใส่บ่แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักเก็บอยู่แล้ว เห็ดปวก เห็ดปวก มีแต่ว่าเห็ดบ่ออก เอาไปข้างนั้นน่ะบ่ได้พี่น้อง โง่มาข้างนี้เพราะว่า ปาดโธ่ เห็ด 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 เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก บ่ได้มีคนหาพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าคิดว่าเห็ดบ่ออกหั้นนะ เฮาก็มาลองเบิ่ง มาพัดว่าเห็ดได้จากเผือกบาดนี่ เฮาสิได้จิ้ม ขออนุญาตจิ้มเด้อพี่น้อง ตัวจูม ตัวบานเฮาสิหักเอา บ่อยากเซื่อ เดี๋ยวมาพ้อเจือกเผือกอยู่ ปีหน้าแม่ต้าสิจื่อไว้พี่น้อง สิจื่อไว้ปีหน้าอีก สิจื่อไว้ปีหน้า เฮาสิเก็บแบบบ่ได้เอาฮอดฮากมันเด้อพี่น้อง ฮากมันจ่งไว้ปีหน้า เอาแต่พอดีพอดีเลย เจ้าอย่ากินข่อยหลาย ยุงก็ได้ โอ้ย ม่วนๆพี่น้อง ม่วนๆ เต็มตาไปเลย ตาว่ะ เตือนแป้นๆ บ่อยากเซื่อเลยพี่น้อง เฮาก็ดี บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลย ย่างมาก็ว่าเป๊ะเลย ขาวเจือกเผือก แนมมาเบิ่งแล้วก็เห็ดเบื่อ ยุงก็พอยุง เฮาจิ้มเอาขามันเด้อ เพราะว่าเฮาบ่ได้จิ้มลงเลิกจนเกินไป เฮาย่านเชื้อมันตาย เชื้อมันดับ ปีหน้ามันสิบ่ออกพี่น้อง ไผสิเอา ไผสิเอา จองมา จองมา แบ่ง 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 แบ่งขาย ชวนแม่มี่มา แม่มี่บ่มานำ โอ้ย ม่วนคัก ม่วนคักพี่น้อง เฮาก็สิเลาะกันไปนี่แหละ ม่วนแท้ม่วนว่า ม่วนแท้ม่วนว่า เต็มกะต่าไปเลย คาดคะเนว่ะ เด้ ยังข้างนี้ กลับเด้ บ่อยากเซื่อพี่น้อง บ่อยากเซื่อว่าเห็ดมันสิมาออกแปนขนาดนี้นะ บ่อยากเซื่อสายตาเจ้าของเลย ออกแปนขนาดนี้เลยเหรอมึง หมานๆพี่น้อง ไป เลาะไปอีกพี่น้อง เจอบ่เจอให้มันฮู้กัน แต่นี่ก็อุ่นใจแล้ว เพราะว่าค่อนกะต่าแล้ว <coughs> ซื่อว่าเห็ดพี่น้อง ขวางหน้าบ่ได้ เอาเบิด นี่ก็กินคือกัน เห็ดบดอ่อนๆพี่น้อง นี่ นั่น โอ้ย ย่างมาเห็นของหนาบ่ได้เด้อพี่น้อง แนวกิน ต้องเอามาแกง ปาด มัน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  เห็ดปวกก็ได้ เห็ดบดก็ได้ ไป เลาะไปนำกันอีกพี่น้อง บ่ได้คิดบ่ได้พันพี่น้อง เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว จุ่ม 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 มีแต่จุ่มตัวนี้พี่น้อง หลับสาบอยู่นะ นั่น หลับสาบเลยทางนี้ มัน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  บ่ได้คิดเลยว่าสิได้เห็ดปานนี้พี่น้องเอ้ย สิพ้อเห็ดปานนี้นะ เก็บก่อนพี่น้อง ข้างนั้นก็มีเด้อพี่น้อง สิพาให้เบิ่ง นี่ จุ่มบักใหญ่เลย นี่เด้ เก็บก่อน เก็บก่อน เขาเจ้าสิมาเห็นพี่น้อง เก็บก่อนเด้อ เก็บก่อนเด้อ จิ้มก่อน จิ้มก่อน งัดก่อน งัดก่อน เต็มกะต่าแน่ๆเลยเฮามื้อนี้ ตาน่ะเห็ดบดก็เอา เห็ดปวกก็เอา เห็ดละโงกก็เอา เอาเต็มตาไปเลยมื้อนี้ เนาะ ออกมาจากป่า
อร่อย เห็ดปวกเต็มกะต่าแม่ใหญ่ต้านั่น ป๊าดโธ่
เอาในหัวนี่
ตาสะออน
หมู่หนึ่ง ทั้งลุ่มน่ะกุบมัน นี่ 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 เออ ในหัวน่ะ
โอ้ย
แม่นุ่นมาสะออน ฮะ เอิ้นทางมาได โอ้ย อันเฮามานั่น เฮาไปนี่ เฮาเก็บนะหั่น แล้วเฮาก็ไปพุ้น ก็ไปเก็บอยู่เดิ่น เขาเจ้าไปแปน เก็บเห็ดสามบ่อน ทั้งลุ่มน่ะมันเห็ดอันนั้น เห็ดกุบแล้ว ทั้งลุ่ม มันกุบแน่
เห็ดปวกหมดนี่
ละโงกสี่ดอก
กระดอกกระเดียแท้
ไปให้ละโงกบ่ได้แล้วกลับมา
เห็ดสามบ่อน
กลับมาเบิ่ง เออ
เฮ้ย เฮาอันนั้นแล้ว เฮาสิเลาะลงไป
ฮะ
เฮาสิเลาะลงไป
เออ บ่ทันได้ไป ข่อยลงไปในนี้ นี่นะหัวนี่ ข่อยก็ขวามไปใส่หน้าเฒ่าลือหั่น ขวามไปใส่หน้ายายนำหั่น
โอ้ เฮาไปแต่นี่ดอนอันหน้าอีตาอ่างเด้ พระดอนหน้าตาอ่าง บ่ได้ขึ้นไปพุ้น
ยังว่า ไป ก็สิให้เบิ่งตัวอันในเดิ่น มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เก็บออกลูก เอากระตา เอากระซ้ำมาเก็บออก ตัวจุ่มมันนี่ขาย จุ่มกับกุบมัน มา
ขายบ่
เออ ขาย ขายเอาเงิน อยากได้เงิน ฮะ
โอ้ย ดอกบักใหญ่ๆ
ป้าดโธ่
ใหญ่กว่านิ้วโป้อีก
ไปอีกบ่
ใหญ่กว่าโปรตีน
คิดไปอีกบ่ ขี่รถไป ไปปะไว้ ฮะ ในเดิ่นได้เก็บน่ะ เดิ่นเขาจะเป็นแปนน่ะ จากเผือกอยู่ เดี๋ยวก็ไปขาวหุ่ง โอ้ วะ เห็ดเบื่อบ่วะ ขวามหัวไปเบิ่งแม่นเห็ดปวก เก็บเอา เก็บเอา โตจุ่มน่ะ แกงกินโตอันนั้นมันน่ะ โตจุ่มขาย โตบานกิน
ขายโลเท่าไหร่
600 ขาย ขาย ขายพี่น้อง มื้อนี้วันเกิดน้องคิด ขายเอาเงินซื้ออันเค้กก่อน
เต็มตา
ชวนน้องคิดไปอีกรอบ ดอกจูม
ตีนใหญ่ๆ แกงเป็นตาแซ่บ
อ้าว กลับมา กลับมาแล้วก็ไปพี้ ทางลุ่มมันน่ะ มันหุบหูนำแน่แล้ว จุ่มนำหุบหูนำ
เก็บผู้เดียว แต่สิเก็บ
เออ แนมหาคนก็บ่เห็น บ่ได้มีคนหาเห็ดปานใด มีแต่บรรณาการหา บ้านเฮาบ่เห็นคน ถ้าบ่ไล่มาเบิ่งเห็ดพี่น้อง เฮากะถ่ายคลิปกะอยาก อันถ่ายแน่ เก็บแน่ แล้วย่านคนมาโพะ เฮากะได้ ในหัวเขาเจ้าได้ โตจุ่ม ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยากกินข้าวเลย